ถนนพระราม4ยามเช้าครับวันนี้อากาศแบบ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ฝั่งตรงข้ามคริสตจักรสะพานเหลืองครับผมตรงนี้ อันนี้คือพระราม4ตรงสะพานเหลืองครับผม หน้าร้านฝั่งนี้ก็จะมีร้านขาย อาหารเยอะนะครับร้านตือฮวนร้านข้าวมันไก่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ร้านย่างหินอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับข้างถนน อันนี้ร้านย่างหินหยุดครับเสาร์อาทิตย์ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายเล้าจักรวรรดิเจ้าเก่านะครับอยู่ตรงนี้ ตือฮวนข้าวหมูแดงมีนะครับตรงนี้ ถนนพระราม4ครับ ตรงข้ามกับคริสตจักรสะพานเหลืองครับผม อันนี้ฝนจะตกอีกแล้วมืดๆมาเลย อากาศเหมือนฝนจะตกครับ ดูท้องฟ้าดิครับ ตรงนี้คือพระราม4ก่อนจะถึงสี่แยก สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ฝั่งตรงข้ามคือคริสตจักรสะพานเหลือง ครับ มีคอนโดอะไรเอ่ยสูงลิบเลย พระราม4ครับ เช้าวันอาทิตย์ มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผม ซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ด นายเล้า ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าเก่านายเล้า จักรวรรดิถนนพระราม4สะพานเหลืองครับผม แล้วก็มีติดกันก็จะมีร้านตือฮวนพันปีแล้วก็ร้านข้าวมันไก่เฉิงกงนะครับ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตือฮวนปู่พันปีรสเด็ดข้าวมันไก่เฉิงกงนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายเล้าอยู่ตรงนี้นะครับ ติดกันก็จะมีร้านขาย ดังๆหลายร้านนะครับร้านเย็นตาโฟรสเด็ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ไม่ขายครับเช้าวันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์ครับผม ถนนพระราม4บรรยากาศยามเช้าวันอาทิตย์วันหยุดแบบนี้ก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับโล่งๆอยู่ ถ้าสายก็เอาเรื่องอยู่ครับแถวนี้ ถ้าเช้าคนออกมาหาอะไรกินครับ สวัสดีทักทายนะครับ เช้าวันอาทิตย์มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดในเล้านะครับ